สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้ตาตุงมาโรงงานอีกละ นี่ครับ เอาน้องน้ำเขียวมาจอดไว้แล้ว นู่นตาตุงกำลังเดินมา โอ้ มาโรงงานอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวเราจะจอดลงตรงนี้ก่อน นี่ครับ
ใส่เหล้าอ่ะ
ฮะ
เหล้ากับเบียร์
กินข้าว อ้าว อ้าว ถึงข้าวมาตลอด เอ้า
อุ้ย เหล้ายังคือเอาขวดใหญ่เนี่ย
โอ้ โนมี
เอ้ย เอามา เอามา เอา ถือไปจ้ะ เดี๋ยวไปเอาธูปเอาเทียนกัน
ไม่ได้ถือไปอีก ผมก็ถอดกุญแจก่อน โอ้ เขาจะมาขุดอะไรตรงนี้เนี่ย แต่ตรงนี้ชอบแกล้งนะ
พุ่น ไปพุ่น
ไปไหน นะ โอ้ย ไปยังบ่โรงงานเลย คือฝ่าโรงงานเร็วแท้ ฮะ ขยันบ่
โอ้ย เงินเงินทองทอง
เอ้ย เงินเงินทองทอง โอ้ น้ำไหลหรอวะ
ไม่รู้ว่าขุดได้ป่ะเนี่ย
ฮะ เป็นคล้ายๆ น้ำซับครับ ต้องไหว้เจ้าที่ก่อน ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง คือไปไหว้ไกลแท้ ขุดพุ่นเหรอ ต้องไปไหว้พุ่นบ่ แต่ว่าเหมือนจะเป็นน้ำซับครับ ไป เดี๋ยวเราตามตาตุงไป โอ้ เขาจะปลูกอีหยังเนี่ย ปลูกทุเรียนอีกแล้ว โอ้ แถวบ้านกรวดนี่ปลูกทุเรียนเยอะมากเลยนะ หึ ได้ที่เหมาะเจาะแล้วปะ <laughs> เจอยายตาละ เขาเอิ้นว่าหยังนะ แซนยายตาบ่ เอิ้นว่าแซนยายตาบ่
แม่น แซนต้องหัดแซนยายตาเด้อ
ให้พ่อเฮ็ดก่อนไป ไปอาวุโส ผู้อาวุโส
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ผมโดนมาเยอะแล้ว
โดนมาเยอะแล้ว
โดนมาเยอะแล้ว
เราต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ก่อนลงงานทุกที่เราต้องบอก FC ทุกคนก็ต้องทำนะครับ
ต้องทำ
ถ้าไปลงงาน
ใครมีรถ ต้องหัดทำครับ
ถ้าไม่ทำนี่
อันตราย
อันตรายนะ
ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางครับ
ธูปจักดอก
แล้วแต่ท่านจะชอบ
เอา
แต่เราชอบเก้า
อ๋อ เราชอบเก้า จัดไปเก้าเลย
เดี๋ยว เออ ซอยเปิดอันนี้นะ ซอยเปิดเรานะ เดี๋ยวรินเหล้าให้ยายตา
ยังเปิดบ่ค่อยถนัดว่ะ ถนัดเรื่องยกว่ะ
ก็สต็อปก่อน
ให้ยังไงต่อ
แล้วก็เอาเหล้าให้ตายายกิน ต้องเปิด ให้รถปลอดภัย ได้ทำงานได้ปลอดภัย นะ เหล้า อันนี้ก็
ต้องปิดฝาไว้ขึ้นมาเนี่ย
เราต้องให้ตายายกินเลย ขวดเล็กเลย
เท่านี้ป่ะ
นี่แหละ บอกลูกพี่เดียว ลุยเลย
เว้ย จัดการรถ
<laughs> เลี้ยงยายตาแล้ว
เลี้ยงยายตาละ
ไม่รู้ว่าขุดได้บ่เนี่ยดู
อันนี้ขุดง่ายปานใดเนี่ย อ๋อ แบบถ้อยดินไปจังซี่ เฮ็ดคือสระลูกนั่นนะ
ไม่รู้ว่ามันจะได้บ่
ให้ว่าน้ำต้องหลายแน่นอนเลยว่ะ หม่องนี้ก็เป็นเขื่อน ฮะ
เจาะบาดาลน่ะ
เออ ตรงนี้ก็เป็นเขื่อนเนี่ย
ถ้าตรงนั้นน่ะเห็นบ่ แคทติดด้วยน่ะ
ฮะ
แคทไอ้ศรีประโคนชัยอ่ะ จมตรงนั้นน่ะ
อยู่หม่องใด
เนี่ย ป่าหลังลงไปป่ายาง
อ๋อ เนี่ย แคทติด
อันนี้อยู่สูง น่าจะ มึงน้ำมันไหลตลอด
เออ น้ำมันมีตลอด เหมือนฝนตกนะ
มันจะขุดได้อยู่บ่
ว้า ดินทรายเยอะมากเลย
ถ้าเจาะไปเจอดินดานอ่ะ
แต่หกล้อเข้ามาไม่ได้หรอก <laughs> โอ้ ที่ซับน้ำดีมาก
แซม
ฮะ
บาดาลอ่ะ
อู้ น้ำออกหลายกันเนาะ
ซื้อนี่เอาซื้อนี่
เอา
คุยกันซื้อนี่
แล้วเจ้าก้าววัดไปเจ้าเสียวทำได้แล้วก็ก้าวทั้งคุณมันก็สิได้ไปน้ำกัน
อืม
นี่ก้าวจากตัวนี้นะ
โอ้ข้าวหัวดอก
แต่เจ้าเด้อกับท่าน ค่อยขุดตามหลักเจ้าเด้อ
ข้าวว่าก็อยู่ดี
ฮะ เจ้าเอาจักเม็ดกันแล้วนะ
อันไหนอันนี้ขุดสระบนนี่
ครับเปลี่ยนแผนไหมแล้ว
ยามันผมเต็ม ยันน้ำ
เดี๋ยวโหปิง
อ๋อ เอามุมนี้เลย เปลี่ยนแผนใหม่ละ
เปลี่ยนแผนใหม่เป็นช่วงที่ผมเต็มนะ ยันน้ำเกาะมาเต็ม
กำลังวัดครับ วัดที่ก่อน
เอาเจ้าเดี๋ยวจักเม็ดก็เอาตัวท่านมีสิทธิ์ไปยุ่งนี่แหละ
วันนี้ไปทางนี้
อันนี้ที่เขาได้เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเอา
ครับตัวนั้น เดี๋ยวดินท่านนี่ก็ขึ้นมานี่ เดี๋ยวตรงนี้ให้เป็น รถดีๆเอารถเดี๋ยวรถไถกันมาจอดนี่เด้อนี่ รถไถมาจอดนี่ยกกระท่อมอยู่นี่
ขุดตรงนี้แหละ มานี่ไปนู่นแล้วก็มานี่
สรุปแล้วบ่ได้ชักเป็นคลอง
เอาจังซี่แหละมันเขาสิบ่ตันคันไปนี่คือสิตันบ่เพราะน้ำตรงนี้ไหลลงมาเนาะ
อืม
เอาดินลุยทางเดียวมันสิไหลลงมานี่ เต็มแท้บ่โดนดอกเต็มเลยเต็ม
โอ้ถ้าไหลเสียน้ำจอ แป๊บเดียวเลย
บ่ยาน้ำทั้งคุณไหลลงมา มันนี่ก็เฮ็ดแต้งน้ำออกมันเต็มแล้วเต็มเต็มด้าน
นี่ได้ระบายไประบายทางสูง
พอจบสาเสร็จแล้วแต่งร่องเงาไปหาทอง
ลงไปแต่งได้กันแต่งไง
เอานาเดียวเพราะละนาไม่พูด
ก็หลอกเพราะแต่มันเนี่ย ต้องมันอยู่น้ำมันว่ารถทำสิไปได้บ่ได้แค่นั้นล่ะ
นี่ชนะมุนไหมอ่ะอาชีพคนไทยเชือก
เลี้ยงลุงกี้
อ๋อเลี้ยงลุงอยู่
ไม่เชื่อ
อ๋อ
โอ้ย มันตก มันตกหลุมเลย
บ่ คนขับมันเมา
มันเมาเหล้า มันถอยเอาเบิ่ง
หือ
มันตกไปหลุม
บ่ มันเห็นอันบ่มีน้ำ มันก็สิว่าอันแก่นดี
หลุมเก่าได้นั่น
มันบ่ได้ค้นเบิ่งเนาะ
ว่านี่น้ำไหลออกซื่อๆ เลยบ่ บ่ได้ดูด บ่ได้อิหยังบ่ครับ โอ้ เบิ่งน้ำไหม ไม่ได้ดูดเลยครับ อู้ น้ำออกดีเถอะวะ ไหลออกซื่อๆ ไหม โอ้ น้ำไหลดีมากเลย อ่ะ นี่ครับก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
เจ้าต้องมาตัดพี้ให้มันไหลออกไปพุ้นเลย